วันนี้มาทำราดหน้าทะเลกันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า มีผักคะน้า หน่อไม้ฝรั่ง กระเทียม เส้นหมี่ กุ้ง ปลาหมึก แล้วก็หมู ชูรส รสดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แป้งเท้า ไข่ พริกไทย น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันพืชจ้า ขั้นตอนแรกเราจะหมักหมูก่อนจ้า ใส่พริกไทย จะใส่ประมาณครึ่งช้อนชา และก็ไข่กับซีอิ๊วขาวจ้า แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มาหั่นผักคะน้ากับหน่อไม้ฝรั่งจ้า หั่นผักเสร็จแล้วมาหั่นกระเทียมแล้วซอยเป็นชิ้นเล็กๆ มาทำส่วนของน้ำปรุงจะมีซีอิ๊วขาว ไข่ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ตามด้วยน้ำ แล้วตีให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า ปกติจะต้องใส่น้ำมันหอยด้วย แต่เคยใส่น้ำมันหอยในกับข้าวแล้วน้ำตาลขึ้นสูง เลยไม่ใส่เพราะเป็นเบาหวาน จะใส่แค่น้ำตาลนิดหน่อยพอ มาต่อที่ละลายแป้งจ้า จะใช้แป้งเท้า เพราะแป้งเท้าจะทำให้น้ำราดหน้าเหนียวข้นดีจ้า เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนใส่เส้นลงไปผัด ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย จะผัดแค่พอหอมเพราะว่าเส้นแช่น้ำไว้นิ่มแล้ว มาผัดต่อส่วนน้ำราดหน้าจ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำมัน แล้วใส่กระเทียมที่สับไว้ลงไปผัด จะผัดจนกระเทียมเหลืองหอม พอกระเทียมเหลืองหอมแล้วใส่ผักคะน้ากับหน่อไม้ฝรั่งลงไปผัด พอผักเริ่มสลดใส่น้ำลงไปเลยจ้า พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่น้ำที่ปรุงไว้ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยว พอน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งก็จะใส่หมูที่หมักไว้ และกุ้งกับปลาหมึก แล้วก็จะใส่ชูรสกับรสดีจ้า สุดท้ายใส่น้ำแป้งที่ละลายไว้จ้า ราดหน้าเราน้ำก็จะเข้มข้นประมาณนี้ ราดหน้าเสร็จแล้วเติมรสชาติตามชอบเลยจ้า
มากินราดหน้าด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า